ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ ช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะพามากิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เนื้อเปื่อยนะครับ ซื้อมาจากตลาดครับ กินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราเติมก่อนครับ ยังไม่ได้เติม ลืม ลองชิมน้ำก่อน ต้องเติมหน่อย ใส่เผ็ดสักนิด น้ำตาลไม่เอา น้ำส้มก็ไม่เอา เอาพริกป่นอย่างเดียว น้ำส้มไม่เอา น้ำส้มกับน้ำตาลไม่เอา อันนี้อย่างเดียว ใส่ไปเลย กินด้วยกันนะครับ ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก เนื้อเปื่อยนะเส้นเล็ก กินด้วยกันนะครับก๋วยเตี๋ยว ลองชิม เนื้อเปื่อย เอาท่าดีแล้ว อร่อยดีฮะ เนื้อเปื่อย กินด้วยกันนะครับ ไก่ที่ไหนซื้อที่นั่นนะครับ อร่อยดีฮะ เนื้อเปื่อยละ เนื้อเปื่อยน้ำตก กินพร้อมกันนะครับ ต่อ
ข้างหลังกันฝั่งวะจะให้ดูไอ้นี่สักหน่อย
เนี่ยเนื้อ เนื้อเปื่อย กินต่อครับ นี่ถั่วงอก นี่ก็เส้น เนื้อ เนื้อเขาให้เยอะเหมือนกันนะ เนื้อเปื่อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ อย่าลืมเข้ามากด ไลค์กดกระดิ่ง ในช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธนะครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ